ทำการขุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เต็มแผงก็ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะสะสมไว้นะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกคนทุกท่านพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับยามเย็นวันนี้ พาทุกท่านมาบรรยากาศที่คอกวัวหลังสวนนะครับอีกหนึ่งคอกนะครับซึ่งคอกตรงนี้จะเป็นคอกสำหรับขุนนะครับลูกวัว เพศผู้นะครับที่ผลผลิตจาก คอกของเราก็จะนำมา ขุนตรงนี้นะครับซึ่งอาหารที่เรา ใช้ขุนนะครับไม่ได้เน้น ระยะเวลาว่าต้อง เจริญเติบโตตามระยะเวลา นั้นๆนะครับเราก็เลี้ยงนะครับตามอาหารที่เรามีนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีแค่ฟาง นะครับแล้วก็มีลำรวมผสมกับ ฝุ่นข้าวโพดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเช้าเย็นนอกนั้นก็จะเป็นฟางนะครับซึ่งก็แบ่งให้ เช้าเย็นวันละถ้วยนะครับตัวละถ้วยสลับกันไปนะครับซึ่งวัวตัวนี้มีส่วนใหญ่เป็นวัวปีกว่านะครับ วัวของเราเป็นลูกวัวตัวผู้ปีกว่านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูก วัวที่เกิดจากการผสมเทียมนะครับลูก KF ลูก CY ก็มีนะครับลูก CY สีขาวแต่เป็น Y แบบไหนไม่รู้มาเป็นสีขาว แล้วก็มี ลูกของ พริกแดงนะครับพริกแดง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น ลูกคอกนะครับเรามาขุนนะครับรอ ให้เขามีอายุ มากกว่านี้นะครับ2 ปีขึ้น ถึงจะทำการ จำหน่ายออกไปนะครับตอนนี้ก็นำมาขุนไว้ นะครับก็กินฟางนะครับยามเย็น ดูนะครับ ฝนตกหนักน้ำยังแห้งไม่หมดเลยนะครับน้ำเต็มทุ่งเลยนะครับพื้นที่ ตำบลจารพัตอำเภอศรีขอนะครับ โชคดีที่ไม่มี ลมแรงนะครับ ปีนี้ ถือว่าโชคดีมากนะครับไม่มีลมแรงในพื้นที่นะครับ จำได้ว่าคอกตรงนี้ของผม ช่วงฤดูร้อน2 ปีก่อนนั้นหลังคาเปิดนะครับจนต้องมาใส่เหล็กนะครับตอนนั้นเป็นหลังคาไม้ ก็ไม่อยู่นะครับปลิวไปทั้งแผงเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับพี่น้องเกษตรกรถ้าทำคอกวัวในพื้นที่ที่ โล่งแจ้งนะครับก็ต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ ถ้าเป็นคอกไม้นี่เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับไปแน่นอน แล้วก็อยู่ที่การออกแบบด้วยนะครับ อยู่ที่การออกแบบด้วยนี่นะครับก็เป็น ลูกวัวนะครับ ซึ่ง ก็จะมีตัวผู้อีกหนึ่งแม่นะครับที่จะหย่านมพรุ่งนี้นะครับจะเอามาอยู่ในคอกนี้ เพื่อ ขุนแล้วก็จะแยกแม่ เพื่อที่จะเสริมอาหารนะครับให้เขา บำรุงเขาฉีดยาบำรุงแล้วก็ ให้อาหารเต็มที่นะครับเพื่อที่แม่เขาจะได้กลับมาเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอายุของลูกก็ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนพอดี เราก็จะแยกออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตนะครับ ในสวนของเรานะครับ ซึ่งก็จะ ทำการขุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้า จำเป็นต้องขายก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะสะสมไว้นะครับ เรื่อยๆขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อาหารเราก็ไม่ได้มีมากอะไรมากมาย มีแค่ฝุ่น ลำรวมแล้วก็ฟางแค่นั้นนะครับเนี่ยครับ สวยๆงามๆนะครับ แดงๆ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญการเกษตรด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ